เรื่องราวของสุโขทัย เอฟ ซี กันบ้างนะครับ
ครับ
สุโขทัย เอฟ ซี ตอนนี้นะครับก็เห็นมีข่าวออกมาว่านะครับ สัญญาของจอห์นบาจโจซึ่งก็ต้องบอกว่า จะว่าไปจริงๆเนี่ยเขาก็คือเหมือนกับเป็นมัสคอตของทีมไปละนะครับ เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สุโขทัยพึงจะมี
ครับ อืม
นะครับสัญญาของเขาจะหมดวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้แล้วสิ
คือมันน่าเสียดายตรงที่ว่าไอ้เจ้าโควิดดันมาซะก่อนในช่วงเวลาที่ควรจะใช้ในช่วงของสัญญาเพื่อจะเรียกราคาหรือว่า
อืม
จะอัพค่าเหนื่อยตัวเองหรือว่าสโมสรจะไปเรียกราคาทีมอื่นเนี่ยมันหายไปไง
อืม แล้วมันจะทำยังไงล่ะ
อืม
คือถึงตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเรื่องของการเจรจาอาจจะยังเจรจากันอยู่นะ
ครับ
แต่มันยังไม่มีการออกมาสรุปจากทางสโมสรสุโขทัยว่าการบรรลุข้อตกลงเนี่ยมันมีขึ้นหรือยัง
อืม
นะครับมันโอเคไหมที่จะมีการต่อสัญญากันออกไป
ครับ
เพราะถ้าจะว่าไปเนี่ยนะครับสามสิบพฤศจิกายนนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่บาโจสามารถคุยกับใครก็ได้
ครับ
หกเดือนไงก่อนสัญญาหมดอะ
อืม อืม
คุยกับใครก็ได้
ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะสุโขทัยอย่างเดียวนะครับเห็นว่ากันว่าเว็บไซต์ซึ่งเป็นเว็บไซต์ค่าตัวของนักฟุตบอลเนี่ยเขามีการกำหนดค่าตัวของทางบาโจอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ยูโรหรือประมาณสิบสามล้านบาท
บวกลบนะ
บวกลบอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแต่ว่า
อืมบวกลบ
จนถึงตอนนี้เนี่ย
สิบสาม
ก็ยังไม่มีข่าวมาจากบาโจแล้วก็สุโขทัย
โอ้โห สิบสามล้านนี่เดือนหนึ่งเกือบล้านล้านเนี่ย
ค่าตัวค่าตัวค่าอาจจะค่าเหนื่อยหรือค่าตัวเนี้ยไม่รู้นะฮะ
เขาเขาทำเฉลี่ยมาเป็นปีไง
ก็อันนี้เนี่ยไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าถามว่ามีทีมอยากได้ไหมก็น่าจะมี
อืม ก็มีก็มีก็มีอืม
แต่แต่ถ้าถามอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีทีมไหนที่พร้อมที่จะจ่ายในเรื่องของระดับค่าเหนื่อยประมาณ
โดดโดด
เดือนหนึ่งเอาผมคิดเลยนะน่าจะประมาณสัก
ห้าแสนนะ
ห้าแสนอัพไป
อืม
ห้าแสนหกแสนอัพเพราะว่าเขามีดีกรีเขามีผลงานมาแล้ว
คิดก่อน ถ้าห้าแสนกว่าผมก็คิดก่อนนะอ่าผมก็คิดก่อนอืมอืม
อันนี้จะเหนื่อยไงอันนี้จะเหนื่อยละอันนี้เนี่ยจะจำกัด ทีมละว่าจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ทีมละ
ครับ อืม
นะที่จะมีการเขาเรียกว่าพร้อมจ่าย
คือคนทำทีมเนี่ยหรือว่าโค้ชเนี่ยเขาต้องเขาก็ต้องมองแล้วว่าถ้าจะจ่ายปุ๊บเนี่ยเอาจอห์นบาโจมาทำอะไรได้บ้าง
อืม
โอเคเขามีความเร็วยิงประตูได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เห็นหลายๆแมตช์เหมือนกันว่ามันก็มีตื้อเหมือนกันนะ
แล้วจะเข้ากับระบบไหม
ครับ
นะครับคือบางทีมคือบัจโจ้เล่นกับสุโขทัยอย่าลืมว่าบัจโจ้เนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำอะไรก็ได้
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดบัจโจ้ไปเจอทีมที่ใหญ่กว่านักเตะที่ดีกรีใกล้ๆกันนักเตะที่อาจจะดีกรีเหนือกว่าเขา
ครับ
บัจโจ้จะกล้าเล่นแบบนั้นไหม
ก็จะเป็นอีกแบบนะ
หรือถ้าบัจโจ้เล่นแบบนั้น
อืม
มันจะทำให้ระบบเรื่องของแท็กติกในการเล่นเป็นทีมมันเสียไหม
ครับ
คือทีมเนี่ยเขาก็ต้องดูกันน่ะถ้าถามถึงความสามารถเนี่ยนะฮะไม่มีใครกังขาอยู่แล้ว
อืม
ว่าบัจโจ้เนี่ยเจ๋งจริง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นนักเตะบางคนอาจจะเหมาะสำหรับแค่ทีมบางทีม คือเขาอาจจะเก่งกับทีมบางทีมแต่เขาอาจจะเล่นไม่ได้เลยเมื่อเขาไปอยู่อีกทีมหนึ่ง
ใช่
เราเคยเห็นกันอยู่นะฮะว่าโอ้โหนักเตะบางคนเนี่ยโอ้โหเล่นให้กับทีมเก่านี่เป็นเทพเลย
เป็นพวกอาจายี่มาก่อนเนี่ยนะ
หรือหรือก็หลายๆทีมเนี่ยแต่พอไปเล่นกับอีกทีมหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเหมือนนักเตะแบบที่เรียกว่า ค่าตัวหลักพันเลยอะ
ล่วงไปเลยอืม
จากหลักล้านเนี่ยขึ้นมาลงมาเหลือหลักพันเนี่ย
คือทำอะไรมันก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแต่แต่ถ้าถามว่าตอนนี้จอห์นบาโจ้เนี่ย
ใช่
อ่าสำมะโนครัวอยู่ไทยแน่นอนครับผมดูแล้วนะเพราะว่าหลังจากนี้ไปแม้ว่าไม่ได้เล่นไทยลีกหรือว่าอายุโรยไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะลดระดับลงมาเล่นยังเล่นได้เรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
อ่ะก็เอามาฝากกันนะครับเรื่องของบาโจ้รอติดตามดูนะครับ
อืม อ่าแล้วก็เกมนัดที่จะเจอกับเมืองทองเนี่ยเหมือนติดโทษแบนด้วย
ครับ
ไม่ได้ลงด้วยนะครับกับสุโขทัยนะครับอ่ะก็ถือว่าน่าสนใจแล้วครับ
อืม อืม